นี่ขอถามอะไรสักหน่อยเถอะ
ทำไมจ๊ะ ว่ายังไง
ก่อนจะออกมาทัพครั้งเนี้ย
เออ
ลาลูกลาผัวมาหรือยังจ๊ะไม่
เอาอีกเอาอีก
สุดยอด
สุดยอด
แกนี่เจ็บปวดเหลือเกินนะ ว่าแต่พ่อทัพเมืองนู้นเถอะ
ทำไม
ก่อนจะออกมาทำศึกทำสงครามซักกางเกงในให้เมียซักผ้าอ้อมให้ลูกอ่อนเรียกจัง
ทำไม
ตายตายแล้ว
อย่ามาว่าพวกเราอย่างนี้นะ
จะบอกอะไรให้
บอกเข้าไป
ว่ายังไง
ตั้งแต่เกิดมา
ทำไม
ลูกเมียไม่เคยตกถึงท้องเลยจ้ะ
รู้ซะด้วยเลยว่าเขาทำไม่เป็น
กะว่าจะมาหาเอาที่นี่แหละเมียเนี่ย
เออเดี๋ยว อภิวันถามจริงเราทำเป็นป่ะ
โถไอ้ของแบบนี้
รู้ได้ไง
โต
ธรรมชาติมันผลักดัน
โตโต้
คนจะเลือกเมียทั้งคนจะเลือกให้ดีนะ
โตโต้ จะหาตรงไหนวะข้างล่างหรือข้างบน
จ๋า
จะหาข้างล่างหรือจะหาบนเวที
ก็จะหาเอาใกล้ๆเนี่ย
อย่าบอกนะว่าเป็นกูเนี่ย
บ้า มึงนี่
มึงอยู่เฉยเลย
หาข้างล่างเถอะ
ทำไมอ่ะ
ข้างบนมึงต้องส่งค่าเทอมค่าอ้อมโอ้ค่าเยอะแยะข้างล่างอะหมากทลายเดียวมึงได้ชุดเพชร
ทำไม ไหนคนไหนวะแน่ เธอชื่ออะไรฉันอยากจะรู้จักจริงๆ
ฉันเนี่ยเหรอ มีนามว่าแม่ทัพสีน้ำ โอ้ยกลัวเลยเนี่ย
เยอะเยอะเรา
ถามอะไรพี่
นี่นี่หยุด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 ข้ามก่อนแกมานี่ คนอะไรชื่อสีน้ำเป็นญาติกับมาสเตอร์อาร์ตแน่เลย
ทำไมอ่ะ นี่ดูเถอะ
เขายังเรียน
แม่คุณน่ะชื่ออะไรเลยจ้า
โอ้ยจะถามชื่อผู้หญิงนะถามแบบนี้นะเหรอถามไม่เพราะแบบนี้เขาไม่บอกหรอกนะ
โอ้โหต้องให้พูดเพราะด้วย แม่คุณคนสวย
ว่ายังไงคะ
แม่คุณหุ่นดี แม่คุณชื่ออะไรครับ
ฉันเองชื่อประกายแก้วค่ะ หรือต่อไปเนี่ยเด็กๆเขาจะรู้จักกันแล้วสิบห้าเดือนหน้าเนี่ยจะไม่ได้ชื่อประกายแก้วแล้ว
ชื่ออะไรอ่ะ
น้องญี่ปุ่น Thailand Got Talent
โปรโมทตัวเองด้วย มีการมาโปรโมทตรงนี้ด้วย
อันนี้อันนี้ก็ทะเลเลยอีคนหลังก็อดซิลล่าใช่ไหมเนี่ย
นี่เขาออกโทรทัศน์ทุกอาทิตย์นะคะ
รายการอะไรหนู
คนอวดผีตอนศูนย์บรรเทาทุกข์
โอ้โหถือว่าน่าคุ้นๆ
นี่องค์นี้ นี่จะมาทำศึกหรือจะมาโฆษณาอะไรกัน
ให้ทำบ้างแล้ว
อย่ายุ่งดิ
ทำไม
จัดการเลย
พี่นางเชิญเลยค่ะ จัดการด้วย
อ๋อมีสองคู่ก็ไม่บอก
ของเรา
แล้วพี่จะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ของเรามันต้องไซส์เล็กๆอย่างนี้
มีตัวอยู่แค่นี้ตัวไม่ไหว
โอ้โหดูสิไม่มีเลี้ยวไม่มีแรง
ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
สู้ของฉันก็ไม่ได้
โอ้โห
แข็งแรง
อย่างนี้กูว่าเป่า ปิวแล้วแหละ
อุ้ย โอ้โห
เอาเหรอ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอ๋ยไม่เอ๋ย
ใครช่วยเอาอีอีนี่เอาที่ชื่อหยิบอีนี่ไปทิ้งทีนี้กูรำคาญมาก
มึงก็อะไรกับเขานักหนาเนี่ย
เดี๋ยวกูเนี่ยจะจับมึงทั้งคู่ไปทิ้งพร้อมกันเลย
ไม่ได้นะ
ไม่เอ๋ยไม่เอ๋ย
ทำไมพ่อเอ้ยพ่อเอ้ย
ธรรมดาคนเมืองของข้าพเจ้าผู้หญิงเขาจะมักนิยม ไกวเปเฮกองและอ้อนผัวมาตายในสงครามไม่มีลูกไม่มีผัวไม่กลัวแก่ตายเลยไม่เอ๋ยไม่เอ๋ย
โอ้ย ฉันยังไม่มีลูกไม่มีผัวหรอกจ้ะว่าแต่พ่อเอ้ยพ่อเอ้ยเถอะก่อนจะมาเนี่ยสั่งลูกสั่งเมียไว้หรือยังแล้วถ้าเกิดยังไม่สั่งเนี่ยให้โอกาสไลน์ไปบอกก่อนก็ได้นะเพราะถ้าเกิดว่าตายขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะไม่มีคนเก็บศพนะจ๊ะ
สมน้ำหน้า
ผลักทำไมอ่ะ รำคาญเนี่ย
ไว้ลิเกฝั่งนี้
สู้เขา
ลิเกฝั่งนี้ทันสมัย
ไงมาเลย
เนาะ
นี่มีลง wilai
มันต้องเจอหญิงนี่ที่นามเต็มยศว่าเป็น
ให้แข็งแรงหน่อยองค์หญิง
เมื่อทัพต่อทัพ มาสมทบ
ทำไมจ๊ะ
ที่ส่งสายตา เข้ามาประสงค์ถามว่า จะรบกันหรือ
ยังไงแน่นักหรือไงฮะ
แม่สาวน้อย
เฮ้ย อย่ามายุ่งคนโน้น หัวเขาเนี่ย
โอ้โอ้
เฮ้ยผิดคู่เฮ้ยผิดคู่เฮ้ยผิดคู่
อ่าน้องญี่ปุ่นเราไป ใหญ่ๆไม่เล็กๆที่ทำ
พูดอะไร
แม่สาวน้อยห้อยไปใกล้ตัวเล็ก
พูดสาวน้อยค่อยคุยได้หน่อย
เธอเป็น ผู้หญิงเต็มตัว สมควรรีบกลับ ไปมีผัว
ตายแล้วตายแล้วนี่
อุทิศตัวสร้างชื่อ เพราะพวกเธอกำดาบมาเมื่อมัน
ทำไมจ๊ะ
ไม่เหมาะสมควรปีก็สายเต
ว่ายังไง
ใช่น้องโอราชาเฮ โอ ราเฮโร
นิ้วหัว
โอ ราชาเฮ โอราเฮ อุ้มลูกมาเตเลียเด็กดื้อ
เดี๋ยวเถอะ
พี่ตั้งใจมารบ แต่พอได้พบ ก็รัก
ปากดี
พี่อยากจะพูดหยุดทั้ง อาวุธไม่อยาก จะถือ
สวยซะด้วย
แม่รักธิดา ตาหวาน
ว่ายังไง
ทำให้ ทหารข้าหือ
โอเค
แดงพระเปล่า
คิดว่าจะสู้ชายอกสามศอกอย่างพวกเราได้ยังไง แน่นอน
อย่ามาทำเก๊กพระเอกโตโต้
โอ้
แม่มาทำ เดี๋ยวจะปวดฟันเมื่อเจอน้องญี่ปุ่น
ไม่กลัว
เดี๋ยวจะหัวหมุนหาเรื่อง
โอ้
หัวหมุน
ไม่กลัวหรอก
เธอรู้จักหรือเปล่าหัวหมุนนะ
โอ้หัวหมุนแน่
ถึงเรา
ก็มาจากหัวหมุน
ก็จริงอยู่ แต่ก็ ขอสู้เขาเสีย ไม่ก้าวไกล เลยไม่เกี่ยว ความโชที่ นับถือ แม้มาทำเก่ง ทำกลาง ไอ้พวกอึ่งอ่างคางคก
ว่าได้ไงเนี่ย
โอ้ย
มันเขี้ยว
แม่ มาเธอใจ ใจ สกปรก อึ่งอ่างคางคกเดี๋ยวจะอื้อ
เขาว่าเราขนาดนี้เลย
แรง
ทำเป็นเก่งนะเก่งนะ แม่พวกกิ้งก่ากิ้งกือ
แน่จริงเข้ามาเลย
ตั้งใจสู้หน่อยนะ
คิดว่าแน่ก็เข้ามา
ขณะนี้ท่านกำลังรับชมนะครับทีมงานของพระเอกนิรันดร์อภิวัฒน์อัญชลี หนุ่มน้อยญี่ปุ่นนะฮะ เพื่อไทยแลนด์ และติดตามไปด้วยพระเอกอภิวัฒน์อัญชลี คู่ เฮ้ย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 งงเฮ้ยงงงงงเฮ้ย ไอ้คนไอ้คนมันไม่ค่อยมันหรอกไอ้คนลุ้นเลย ระวังระวังระวังนิ้วระวังนิ้วเดี๋ยวนิ้วขาด เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ผู้ชายต้องอยู่บนเฮ้ยไม่ได้ผู้หญิงต้องอยู่บนดีกว่าผู้ชายอยู่บนเลยผู้หญิงอยู่บน
อะไรอ่ะ
ไปแล้วหนึ่งศูนย์ หลงทางเลยไหมล่ะ เอาเอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฮ้ยไม่เฮ้ยผู้ชายต้องอยู่บนผู้หญิงอยู่บนดีกว่าเฮ้ยไม่ได้ โอ้ยอีกแล้ว อีกแล้วสองศูนย์ อ้าวไอ้ไงนะ โอ้โห เฮ้ย อย่างนี้เราต้องปล่อยเรือตบ ตบรัวเหรอ ตบรัว อย่างนี้เราต้องจูบรัวมา เอาหัว
ให้โดนจูบทั้งมือไปหมดเลยนะ
ไปแล้ว
สู้นะ